วันนี้เราก็ออกกะมานะคะ เรามาเดินเล่นกับเพื่อนที่ซูวองนะคะ มาแวะห้องน้ำก่อนเลย ห้องน้ำสวย เราก็จะไปหาอะไรกินนะคะ เราจะไปกินตัวนี้เลย หม่าล่าแห้งนะคะ สั่งมาคือแบบได้เยอะมากทุกคน บวกกับข้าวนะคะ เราก็บอกว่าทำไมมันได้เยอะขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะได้ข้าวด้วยนะคะ พอดีออกบ้านมาเราก็กินข้าวมาก่อนนะคะ เราก็เลยเราไม่กินข้าวเลยนะ เรากินแต่ตัวหม่าล่าแห้งที่เราสั่งไปนะคะ ตัวหม่าล่าแห้งนี่คือเราสามารถเลือกเองได้เลยนะคะ ว่าเราจะกินผักอะไรนะคะ จะกินเนื้อทรงเนื้อสัตว์ชนิดไหนนะคะ ส่วนเราจะเลือกเป็นพวกเส้นนะคะ แล้วก็มีผัก แล้วก็มีเกี๊ยว มีไส้กรอก มีลูกชิ้นนะคะของเรานะคะ นี้เป็นครั้งแรกของเราที่เราสั่งเป็นหม่าล่าแห้งนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากทุกคน แต่ติดที่ว่าเรากินข้าวมาก่อนไง ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้กินข้าวมานี่คือมันเป็นแบบ อร่อย เราติดใจเลยนะคะ ราคามันก็อยู่ที่ ของเราอยู่ที่ 20,000 ต้นๆ นะคะ แต่จะบอกว่าอร่อยทุกคน แบบเข้มข้นมาก รสชาติแบบจะไม่เผ็ดไม่แสบลิ้นมากนะคะ เป็นรสชาติแบบกลางๆ นะคะ สามารถกินได้นะคะ เราก็กินไม่หยุดจ้า ข้าวนี้เราจบไปรอบเดียวนะคะ เราไม่กินเลยนะคะ กลัวว่าตักกำลังเราจะกินตัวหม่าล่าแห้งของเราไม่หมดนะคะ เรากับเพื่อนคือแบบ โอ้ยนั่งกินกันนะคะ อร่อยทุกคน ครั้งแรกของเราจริงๆ จะบอกว่าอร่อยมากนะคะ แล้วก็ฟินมากๆ นะคะ กินเส้นนะคะ กิน ระหว่างกินไปเราก็คุยกับเพื่อนไปว่าเดี๋ยวเราจะไปนั่งคาเฟ่ต่อนะคะ ไปต่อกันที่ไหนดีนะคะ ก็คิดเมนูแล้วนะคะ ว่าเราจะไปนั่งดื่มอะไรชิลๆ กับเพื่อน จะไปนั่งถ่ายรูปเล่นนะคะ ในที่สุดเราก็กินไม่ไหวแล้วนะทุกคน เราบอกว่า เฮ้ย มันอิ่มมากเลย เสียดายเนาะ จ้า ไปคาเฟ่ต่อ แล้วก็ไปคาเฟ่มานะคะ เรากับเพื่อนเราก็ ตอนแรกเพื่อนก็บอกว่าจะกินร้อนนะคะ เราบอกจะกินเย็น สรุปได้เย็นทั้งคู่จ้า นี่นะคะที่เราสั่งมา จะเป็นสตรอเบอรี่บวกกับนมนะคะ บวกกับไอศกรีมสตรอเบอรี่นะคะ รสชาติมันก็กลางๆ นะคะ บ้านนี้จะไม่หวานมากนะคะ จากนี้ของเราก็จะแยกย้ายกันกลับห้องแล้วนะคะ ระหว่างทางเราเห็นนางดอกไม้นะคะ สวยน่ารักนะคะ ไปแล้วทุกคน